สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จากลาไกลเหมือนคนใจ
อืมกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการเพียวไร้สวยรวยเสน่ห์นะคะคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแวบๆแล้วนะคะว่าตัวเป็นๆเสียงจริงมาด้วยค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ที่สัญญาไว้ในเบรกที่แล้วไม่ได้ล้อเล่นนะคะมาถึงแล้วค่ะอาจารย์ต้อนรับกันเลยดีก้ว่าค่ะ
ถึงแล วนะต้อนรับคุณสันติดวงสว่างครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อืมขนลุกเลยอ่ะแบบว่าได้ฟังเพลงแบบดังอ่ะเออม่วนเนาะ
มวนจับใจ มวนขนาดเลย
หือ
อืม
หน้าตาหล่ออย่างเงี้ยยังบอกว่าตัวเองจูบไม่หวานอีกไปจูบอีท่าไหนแล้วเนี่ย
แล้วตกลงหวานไหมคะ
เออ อันนี้มันเป็นเนื้อเพลงไง
อ่า
เขาแต่งมาเขาแต่งมา
เอาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมสันติ ดวงสว่างครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ครับ
อื
อืมน่าจะมีหลายๆท่านนะคะที่คิดถึงนะคิดถึงทั้งเสียงเพลงคิดถึงทั้งตัวจริงเสียงจริงนะของพี่สันติ
ม
ครับ
วันนี้ได้มาเจอเจอกันในรายการ
ก็ อือฮึ
ตัวเป็นๆ
อืม
จับได้ต้องได้
ได้ครับได้เลย
รูปได้คำได้บอกค่ะอาจารย์
<laughs> รูปได้คำได้ หนึ่งบาท
เป็นยังไงบ้างคะอยากจะพูดทักทายแฟนๆรายการบ้างไหมคะ
ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะฮะก็ห่างหายไปไปนานพอสมควร
อืม
สี่ปีเต็มๆ
สี่ปี
สี่ปีแล้ว
นะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่เพียวไรแล้ว
อืม
นะฮะ ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่
ตัดสินใจมาอยู่
ตัดสินใจเพราะอะไรรู้ป่ะ วันแรกที่มาเจออาจารย์ไก่
ค่ะ
ค่ะ
พาไปดื่มกาแฟไง
อ่า
ติดใจ ปกติผมจะจะดื่มกาแฟไม่ได้อยู่แล้วไง
อ๋อ
อื
ค่ะ
เป็นคนที่ไม่ถ้าดื่มแล้วใจมันจะสั่น
ม
ค่ะ
แต่วันนั้นรู้สึกว่าดื่มเพียวไลไปกาแฟเพียวไลเพียวไลไปเนี่ยรู้สึกมันดีมากอ่ะ
ใช่ที่วันนั้นหนูเจอพร้อมกัน
ดีมากๆครับ
ใช่วันนั้นน้องนัทไปอัดรายการด้วย
เออนั่นแหละใช่ใช่ไปอัดรายการไม่ใช่อัดรายการไปอัดเพลง
ไปอัดเพลงเออใช่โอ้
ไปอัดเพลงด้วยกัน
อัดรายการที่ไหนอัดเพลงแล้วก็ พอดีไปเจอแล้วก็เอออาจารย์เขาขอถ่ายรูปไงก็เลยก็เลยนั่งคุยกัน
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีความประทับใจในตัวสันติมาแล้วก็ทำงานร่วมกันมาหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยคุยเป็นจริงเป็นจังพอมาวันนั้นเพิ่งเพิ่งบอกเฮ้ยคุณยังไม่หาย
ค่ะ
รู้
เบาหวานอีกเหรอ
รู้สึกจะเป็นคนพิจิตรด้วยหรือเปล่า
ก็ก็งั้นงั้นแหละ
หรือไปทุกจังหวัดเลย
อาจารย์เข้าไปทั่วเลยค่ะ
ผมคนทุกที่
อ๋อเป็นเป็น
ทั่วทั่วประเทศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นคนของทุกทุกที่
เลยค่ะ
ให้เกิดหน่อยให้เกิดหน่อย
ทุกจังหวัด ไม่ใช่ จริงรู้คือเราไม่ได้ทักกันนะไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทักกันไม่ได้อะไรกันแต่ว่าโอเคทำงานร่วมกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าบางทีก็ร้องเพลงแบบไปเจอเจอกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทักกันมากกว่าจนมาวันนั้นที่น้องนัทไป
ค่ะ
นะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเนี่ยทัตติ
นี่
ไอ้น้องนัทเนี่ยแฟนผมเองแฟนผมเอง
ฮะ
แล้วแล้วก็ไม่ไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องเฮ้ยจริงๆบอกจริงๆวันนั้น
ตกใจหมดเลย เหรอ
ผมเป็นคนที่พูดตรงไง
โอ้
จริงเหรออาจารย์อาจารย์พูดอย่างนั้นได้ไงหนูเสียหายแล้วเนี่ย
ตายเสียหายหมดเลยอาจารย์นี่จะขายไม่ออก
เออ แล้วแล้ว ตกลงว่าไง ตกลงว่า
ความลับแตกแล้ว
แหม
เออ
ความลับแตกเลยน้องน้องนัทไม่น่าเลยเรา
โอเคโอเคเราก็ ไม่นึกอะว่าเขาจะแอบชอบอยู่กันแต่แน่นอนแน่นอนเลย
คุณผู้ชมพี่เขาล้อเล่นนะคะไม่ต้องฟังนะ ล้อเล่นค่ะ
ไม่จริงๆตามสไตล์เขาตามสไตล์สันติ
ก็ยัง คือเห็นน้องนัทเขาเป็นคนที่วันแรกที่เจอเลยนะน้องนัทจะเป็นคนที่น่ารักสวยมากเลย แล้วทำไมมาเอาแฟนอย่างนี้ก็ยังงงอยู่
อืม ว่าสันติตั้งแต่สันติมาเนี่ย
อาจารย์ไปพูดเล่นกับเขาอย่างนั้นได้ไงไป
ตั้งแต่สันติมาเนี่ยผมดับเลยเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกอย่าไปคิดมากนะ
โอ้นะคะแล้วก็มีการพบเจอกันพูด
อ่าได้ ได้พูด
ครับ
คุยกันและมีการลองทานกาแฟ
คุยเล่นกัน
ใช่ใช่
ใช่
ตอนแรกมีความรู้สึกว่าอยากจะทานมาค่ะเพราะว่าด้วยโรคที่เจ้าของเป็นอยู่
อืม
คือตอนแรกเลยผมผมจะไม่ไม่ไม่แตะเลยผมบอกอาจารย์มันไม่ได้ผมกาแฟนี่ไม่ได้เลยแตะ
อืมเขาบอกไม่ได้
อืม
แตะไม่ได้เลยนะ
ก่อนหน้านี้ที่แต่เรามีอาการแบบจังใดนะคะ
คือ ใช่
ใจสั่น
ก็ ใจจะสั่นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต้นเยอะเลยอะ
โอ
ค่ะ
นะฮะจะเต้นมากๆนี่เราแบบบางบางทีตอนนั้นผม
้
มันเต้นจนแบบว่า เกือบจะเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
โอ
โอ้โหอัน้ตรายเลยเนาะ
แล้วทีนี้ทีนี้ก็วิ่งไปถามก็วิ่งไปหาแม่บ้านที่ที่อยู่ที่บ้านนะเขาบอกเขาบอกให้เอาเนี้ยน้ำอ่ะดื่มเยอะๆเยอะๆผมดื่มไปประมาณทักสามขวด
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็ดีขึ้น
เหมือนมันล้างกาแฟ
อืม
ครับ
ออก
ใช่ใช่น่าน่าจะเป็น
ให้ฉี่ออก
อ๋อ
แบบนั้น
มา
ประมาณนั้นนะคะนี่แหละคือ
จนจนมาเจอเนี่ยเลยก็เลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ไง
โหเห็นแต่
อืม
เขาจะไม่ทานนะตอนที่แรก
เห็นหน้าอาจารย์ก็ก็ก็กล้าก็กล้ารับประทานสิ่งที่อาจารย์ให้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็เขาบอกว่าก็ก็กล้าแล้วไง
อ
เพราะเพืราะอันนี้มันบอกตรงว่าดีจริงๆดีจริงๆนะเราไม่ไม่ไม่ได้มาโฆษณาของหรืออะไรประมาณนั้น
ม ค่ะ
คือต้องต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน
ใช
ถ้าตัวเอง่เราเนี่ย ทานแล้วมันดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะฮะถ้าไม่ดี
อืม
อืม
เราก็ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้แฟนเพลงอยู่แล้ว
อืมนอกจาก
นะ
อืม
กินนอกจากคนเป็นโรคเบาหวานกินแล้วบ่ใจสั่นแล้วบ่มีปัญหาเรื่องนี้ยังมีอี
ครับ อือ
อืม
หยังอีกที่ประทับใจในโตกาแฟค่ะ
ก็จะมีอะไรนะที่เขาบอกอ่ามี
ดีท็อก
สารอาหาร
ดีท็อก
อืมดีท็อกดีท็อก
แล้วก็มีสารอาหารอีกอะไรเงี้ยประมาณมัน
อ๋อ
อ๋อ
มันหลายอย่างนะที่ทานเข้าไปแต่ตอนนี้ก็ทานอยู่นะ แล้วรู้สึกจะดีขึ้นมาเมื่อก่อนนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
ตอนนี้ดีท็อกวันละกี่สองสองหรือสาม
อืม
เช้ากับเย็น
อ
นะฮะ
ื
อ๋อ
บางวัน
ม
พี่สันติก็ก็ทานเครื่องดื่มอาหารกรีนกีวีของเรา
เช้าก็เย็น
ใช่เพราะว่าไปล้างลำไส้ด้วยเขาเป็น
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เบาหวานค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองลำบาก
อ๋อใช่สำคัญมากๆเลย
คือมันต้องมันต้องดูแลภายในก่อนไง
อ
อืม
แล้ว
ืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แล้วก่อนหน้านั้นแอบถามนิดนึงว่าพี่สันติมีการดูแลรักษาสุขภาพยังไงบ้างหรือเปล่าอะคะ
อืม
ก็อาบน้ำทุกวันน่ะ
อาจารย์หนูไม่ถามแล้ว
บอกแล้วนะ
เลย
เขาเผาเราตั้งแต่ต้นแล้ว
ไม่ใช่คือ แล้วจะแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ เออจะให้พูดยังไงครับ
การกินการนอนการ
อ๋อการกินกันนะ
เออการกินการ
อยู่
พอเวลา
ผลิตภัณฑ์อาหาร
ทาน
เออ
เสริม
เสร็จปุ๊บก็ไปอาบน้ำแล้วก็แปรงฟัน ใช่ไหม ใส่ชุดนอนแล้วก็นอนฮะ
อ่ะคุยกันสองคนนะคะเดี๋ยวเขา
อ่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่
ขอตัวก่อน
หนูไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับก็รักษาตัวก็ดูแลแบบว่าโอเคทุกอย่างว่าอันไหนมันดีใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลือกส่วนที่ดีๆเข้าตัว
มี อ่าใช่สินค้าในที่ว่า ยาไหนที่ดีเราก็ต้อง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 ทานน่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
พอเราเป็นเบาหวานนี่คือปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโรคอะไรมาแทรกเยอะมากมาย
ใช่เยอะมากมาย
นะฮะ
อืม
แล้ว
แต่จริงๆแล้วอย่างสันติเนี่ยนะเขาแบบเป็นคนอ่าที่แบบกว้างมากๆนะเพราะ
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ว่าแฟนเพลงรู้จักทั่วประเทศ
แฟนเพลงเยอะใครไม่รู้จักไม่
อ๋อครับครับ
แล้ว
อ๋อ
ได้แล้วหนูยังรู้จักเลย
แล้วทราบว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเข้ารายการเนี่ยเขาโทรมาหาอาจารย์ตีสามกูร่วมตีสี่
ไม่ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้โหแบบฮามากอ่ะ
คือ ตีสามตีสาม
ทำไมอะคะ
เมื่อเมื่อคืนเนี่ยคือมันตื่นเต้นไง
ตื่นเต้น
เออจะได้จะได้มาเจอแบบว่าคนที่สวยอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วยิ่งเขาบอกเป็นนางสาวไทยด้วยนะแต่คงไม่ใช่คนนี้แน่นอนเลย
อ๋อ
หนูนางสาวลาวค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้มิตรเรา
อ๋อนิมิตเราโอเคครับครับผมก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราคิดว่ากลัวจะคือความรู้สึกกลัวจะ
ไม่ลาวค่ะ
กลัวจะพลาดเวลา
ไม่ทันไงกลัวจะพลาดเวลา
สันติเขาเป็นเป็นคนที่ตรงต่อเวลามาก
แล้วอีก อย่างหนึ่งถ้ามันเป็นครั้งแรกที่มาด้วยไง
ค่ะ
แล้วแต่ว่าโอเคเราก็เคยจัดรายการที่อื่นมาแต่ว่างานเนี้ยก็
เป็นตัวแรก
วันแรกก็อยากจะทำอะไรให้มันดีหน่อย
อืมก็เลยไม่
บอเด้
แล้วต่อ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 ไปคือจะ
นอนเลยใช่ไหมคะ
ประมาณสองชั่วโมงอะนะเลทเวลาอะไรประมาณเนี้ยคือแรกๆต้องดีหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสเขาไม่ชอบไง
อ๋อครั้งที่ครั้งต่อไปก็สองชั่วโมงเลทได้อย่างนี้
ใช่ไหมฮะเอาความดี มันมันถูกต้องอยู่แล้วล่ะคือคนเราทำอย่างนี้ทุกคน
นอกจากพี่จะเป็นนักร้องแล้วพี่เป็นตลกด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ก็ก็เล่นได้นะสบายสบาย
ไม่
อ๋อ
จะเล่าอะไรให้ฟังเพราะว่าจากห่างหายจากวงการไปประมาณสี่ปี
ครับ
สามสี่ ปีกลับมาวันนี้นะฮะจากนักร้องมาเป็นตลกครับ
ใช่ ไม่ใช่เป็นตลกมาเป็นไอ้นี่พนักงานของเพียวไลของเรา อยู่ที่เพียวไล
นี่เดี๋ยวเบรกหน้าเลยยังอยู่กับพี่สันติอยู่ใช่ไหม
เอ้าเบรกหน้ายังอยู่ครับคนคนนี้ยังอยู่ครับสักครู่นะครับอย่าเพิ่งหมุนคลื่นไปไหน
อ่า
ครับ
แป๊บเดียวครับ